สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบ้านสวนอินทสากันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ผม มาเก็บไข่หอยเชอรี่ไปฟักนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์ช่องบ้านสวนอินทสาให้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางติดต่อ นะครับ ทางช่องทางเพจ Facebook นะครับ เพจบ้านสวนอินทสานะครับ และก็ เฟซชื่อธนทัศน์อินทสานะครับ สำหรับหอยเชอรี่ของผมนะครับ ก็จะเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ ก็ใช้กระเบื้องกั้นนะครับ แล้วก็ปูด้วยผ้าใบเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ ก็ใช้ระบบ น้ำวนนะครับ ครับก็การเก็บไข่หอยเชอรี่ไปนะครับ ก็ถ้าเก็บที่ผ้าใบนะครับ มันจะเก็บง่ายนะครับ จะจะไม่ยากนะครับ ก็แค่ใช้มือดึงออกมานะครับ แต่อย่าดึงแรงนะครับ ถ้าดึงแรง ไข่มันจะแตกนะครับ เห็นไหมครับ หลุดอย่างง่ายดายนะครับ ครับอันเก็บกับบ่อผ้าใบนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร ใช้แต่มือเราสอง สองมือนะครับ ก็เก็บไข่หอยเชอรี่ได้อย่างง่ายดายนะครับ พอดีไข่หอยเชอรี่จะมีอยู่ไม่ไม่เยอะนะครับ วันนี้ก็มีอยู่ประมาณสักสิบฝักนะครับ ก็ หลังจากที่ผมเก็บไป ครั้งที่แล้วหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็ ทิ้งเวลาไว้ หลายวันนะครับ พอดีผมติดประชุมก็เลยไม่ได้เก็บนะครับ ก็ทำให้ไข่บางฝักนะครับ ก็ ใกล้จะฟักเป็นตัวแล้วนะครับ วิธีการเอาออกก็ไม่ยากนะครับ แค่กดผ้าใบนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงไข่ออกมานะครับ มันก็จะหลุดออกมาไม่เหมือนกับบ่อ ที่เป็นบ่อซีเมนต์นะครับ อันนั้นต้องใช้อุปกรณ์มา ช่วยในการเก็บไข่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ก็ ใช้มือเก็บเอาง่ายๆนะครับ ที่ ไข่ที่อยู่ที่ใบผักตบก็เก็บไม่ยากนะครับ ก็ พับใบผักตบนิดนึงนะครับ พับแค่พอให้ไข่มันหลุดออกนะครับ แล้วก็ใช้มือ นะครับ ใช้มือ ดันไข่ออกมาได้เลยนะครับ ก็เก็บไม่ยากเหมือนกันครับ หลุดง่ายได้นะครับ ก็ หมดแล้วนะครับ ก็ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองฝักนะครับ แล้วก็นำไป ใส่ในบ่อฟักนะครับบ่อบ่อฟักไข่ของผมก็จะใช้ ถังพลาสติกนะครับ ครับอันนี้ผมใช้ระบบ น้ำหยดนะครับเมื่อก่อนเคยเลี้ยงในกามังนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยมาทำเป็นระบบน้ำหยดต่อไปผมจะทำเป็นระบบน้ำวนนะครับแต่ตอนนี้ยังยังทำไม่เสร็จนะครับก็เลยใช้น้ำหยดไปก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งนะครับ ไข่ก็ นำมาเรียงไว้ในตะกร้านะครับ อันนี้ผม น้ำที่ใช้ตอนนี้ครับใช้ในถังนะครับก็เป็นถังที่ผมตั้ง เอาไว้ ให้ หมูกินนะครับก็ ก็เลยใช้มาเลี้ยงหอยด้วยนะครับก็ไม่ต้องตั้งถังใหม่อีกหนึ่งถังนะครับก็ใช้ร่วมกัน อันนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้น้ำออกแรงนะครับก็แค่หมุนวาล์วนะครับอันนี้เป็นวาล์ว ตู้ปลานะครับวาล์วออกซิเจนตู้ปลานะครับพอดีผมมีเหลืออยู่เยอะก็เลยเอามาประยุกต์ใช้นะครับ แบบนี้ก็ เรียงไข่ไว้อย่างนี้นะครับก็ได้ไปสิบสองฝักนะครับ ครับอันนี้ ลูกหอยเชอรี่ ยังไม่ถึงเดือนนะครับที่เอามาฟักแล้วก็ลงเป็นตัวนะครับผมก็ใส่ แหนแดงนะครับก็มีแหนเป็ดอยู่ด้วยนะครับบาง ครั้งก็ได้สาหร่ายมาก็เอาสาหร่ายหางกระรอกมาใส่ให้กินนะครับ ก็รู้สึกว่า รอดเยอะนะครับอัตราการตายนี้ มีไม่กี่ตัวนะครับเห็นมีไม่กี่ตัวนะครับ ครับ เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมจะเลี้ยงไว้ในกะละมัง สองกะละมังนั้นนะครับแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็ เปลี่ยนน้ำน้ำก็ไม่สกปรกนะครับเปลี่ยนไม่ให้สกปรกแต่ก็หอยก็ อัตราการรอด ก็น้อยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะกะละมังหรือว่าเป็นเพราะ อุณหภูมินะครับหรือว่าเป็นเพราะการควบคุม น้ำนะครับนั้นผมก็เลยเอามาเลี้ยงใน กระบะนี้นะครับแล้วก็ใช้ระบบน้ำวนนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูระบบ น้ำวนของผมนิดนะครับทำเผื่อเอาไว้นะครับ แต่ระบบยังไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้จะเป็นระบบ น้ำวนนะครับ ก็ตอนนี้ปล่อยน้ำทิ้งอยู่นะครับก็ ต่อไปก็จะต่อท่อลงถังพักนะครับแล้วก็กรองเพื่อที่จะดูดน้ำขึ้นมาใช้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับตัวนี้จะเป็น ควบคุมระดับน้ำภายนอกนะครับ ถังนี้ควบคุมระดับน้ำภายนอก ส่วน อีกถังนึงนะครับก็จะเป็นการควบคุมระดับน้ำภายในนะครับ ครับเดี๋ยว เกี่ยวกับ ระบบน้ำวนนะครับต่อไปผมจะทำอีกหนึ่งคลิปนะครับทำออกมาอีกหนึ่งคลิป ครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนคลิปจนจบคลิปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับกดติดตามช่องไว้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ